สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ 15 ข้อ 1 ถึงข้อที่ 6 หลังจากที่อาจารย์เปาโลได้อยู่ในเมืองอันทิโอกเป็นเวลานานพอสมควรเนี่ยนะครับมีเรื่องที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับในบทที่ 15 ข้อ 1 ถึง 6 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าปัญหาคำสอนผิดพองานเกิดผลตานี้แหละครับคนที่ไม่เชื่อไม่ค่อยมีปัญหาละแต่ปัญหาคือผู้เชื่อเนี่ยแหละครับพระคัมภีร์บันทึกในข้อที่1ถึงข้อที่ 6 บอกว่ามีบางคนลงมาจากแคว้นยูเดียได้สั่งสอนพวกพี่น้องว่าถ้าไม่เข้าสุนัตตามจารีตของโมเสสจะรอดไม่ได้เมื่อเกิดการโต้แย้งและไล่เลียงกันระหว่างเปาโลและบานาบัสกับคนเหล่านั้นมากมายแล้วเขาทั้งหลายก็ได้ตั้งเปาโลและบานาบัสกับคนอื่นๆในพวกนั้นให้ขึ้นไปหารือกับอัครทูตและผู้ปกครองในเยรูซาเล็มในเรื่องที่เถียงกันนั้นคริสตจักรได้จัดส่งท่านเหล่านั้นไปขณะเมื่อท่านกำลังข้ามฟินิเซียกับแคว้นสมาเรียท่านได้กล่าวถึงเรื่องที่คนต่างชาติได้กลับใจใหม่ทำให้พวกพี่น้องมีความยินดีอย่างยิ่งครั้นมาถึงเยรูซาเล็มคริสตจักรอัครทูตและผู้ปกครองทั้งหลายได้ต้อนรับท่านแล้วท่านทั้งหลายจึงได้เล่าให้คนเหล่านั้นฟังถึงเหตุการณ์ทั้งปวงที่พระเจ้าได้ทรงโปรดให้แก่ท่านทำนั้นแต่มีบางคนในพวกฟาริสีที่มีความเชื่อได้ยืนขึ้นและกล่าวว่าคนต่างชาตินั้นควรต้องเข้าสุนัตจะสังเกตในพระคัมภีร์ในตอนนี้ว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นความขัดแย้งเกิดขึ้นหลังจากที่ท่านเปาโลได้ฝังตัวอยู่ในคริสตจักรที่อันทิโอกเป็นเวลานานแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือปัญหาเกิดขึ้นเพราะอะไรประการที่1ครับเพราะขาดความเข้าใจเราจะสังเกตว่ามียิวบางคนมาจากยูเดียยูเดียเป็นคริสตจักรแม่แล้วพวกเขามาเขาขาดความเข้าใจแต่ดีตรงที่ว่าเราที่นั่นมีพี่เลี้ยงแบบเปาโลอยู่ทำให้ไม่ได้ถูกคริสตจักรในแคว้นยูเดียมาทำให้สมองเลอะเลือนนะครับทำให้ยังมั่นคงกับทางพระเจ้าระหว่างเดินทางมาพวกเหล่านี้เนี่ยเดินทางมาทำให้ท่านเนี่ยลำบากใจเพราะขาดความเข้าใจทั้งที่ความจริงคริสตจักรที่อันทิโอกนั้นส่งมิชชันนารีออกไปต่างที่ต่างๆแล้วก็เลี่ยรายเงินส่งไปยูเดียด้วยซ้ำไปนะครับอันที่สองนะจำเป็นต้องมีการคัดค้านพอปัญหาผิดเกิดขึ้นพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าเกิดการโต้แย้งและไล่เลียงระหว่างเปาโลและบานาบัสกับคนเหล่านั้นมากพอควรแล้วสังเกตว่าอาจารย์เปาโลไม่ยอมครับเมื่อไม่มีคำสอนผิดเข้ามาไม่ใช่เราเงียบๆเก็บไว้ไม่เป็นไรใครจะสอนอะไรก็ได้แล้วแต่ลูกแกะจะเลือกกินเอาเองไม่ใช่ครับนี่รู้ว่าไม่ถูกต้องท่านก็คัดค้านทันทีครับและเมื่อคัดค้านแบบนั้นเนี่ยนะครับเราจะสังเกตว่าบางคนที่ยอมเปลี่ยนก็เปลี่ยนบางคนไม่ยอมเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนแล้วครับจึงเป็นเหตุให้เพื่อความสบายใจนะครับทุกคนก็เลยต้องพิจารณาจุดยืนร่วมกันโดยการส่งนะครับคริสตจักรที่อันทิโอกส่งอาจารย์เปาโลกับบานาบัสไปที่เยรูซาเล็มไปหารือกับบรรดาอัครทูตนั่นถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดและกลุ่มที่แข็งแรงที่สุดก็ส่งคนไปขณะที่ส่งคนไปอาจารย์เปาโลก็ได้ แวะตามลายทางที่ฟีนิเซียที่สมาเรียแล้วก็เป็นพยานให้ฟังว่าพี่น้องต่างชาติได้รับเชื่อฟีนิเซียกับสมาเรียก็เป็นคนต่างชาติอยู่แล้วก็ยินดีด้วยกันใหญ่ครับแต่พอมาถึงเยรูซาเล็มในข้อที่4ข้อที่5พวกฟาริสีบางคนไม่พอใจเพราะเป็นชาวยิวเพราะอะไรครับเพราะคนเหล่านั้นขาดความเข้าใจและหลังจากนั้นก็มีการประชุมปรึกษาหรือกันเพื่อจะหาจุดร่วมในข้อที่6ฝ่ายอัครทูตกับผู้ปกครองทั้งหลายจึงประชุมปรึกษากันในเรื่องนั้นก็มีการปรึกษาหารือกันถึงจุดยืนว่าต้องทำอย่างไร ความจริงแล้วถ้าเรามองลึกลงไปเราจะรู้ว่า อาจารย์เปาโลจริงๆสามารถจะปกป้องจุดยืนในอันทิโอกได้แน่นอนแต่ท่านเห็นภาพส่วนรวมของคริสตจักรว่าคริสตจักรไม่ใช่จะมีเฉพาะอันทิโอกแต่คริสตจักรจำเป็นจะต้องอยู่ไปทั่วโลกและท่านไม่ยอมปล่อยให้ความเชื่อผิดๆนั้นอยู่ที่เยรูซาเล็มเพราะมันจะออกไปข้างนอกด้วยท่านจึงต้องไปถึงเยรูซาเล็มเพื่อจะไปโต้แย้งเพื่อให้ทุกคนมีจุดยืนที่ดีเพื่อจะเห็นการประกาศนั้นประกาศออกไปอย่างถูกต้องท่านเปาโลจึงเป็นแบบอย่างที่ดีกับเรานะครับเมื่อมีคำสอนผิดเกิดขึ้นอาจจะเกิดจากความเข้าใจละ ความเข้าใจผิดจะต้องมีการคัดค้าน และสุดท้ายต้องมีการมามีพิจารณาจุดยืนร่วมกันอะไรพระคัมภีร์ว่าอย่างไงซึ่งในบทต่อไปในตอนต่อไปเราจะศึกษารายละเอียดเรื่องนี้ว่าเขามีวิธีการพิจารณากันยังไงขอพระเจ้าอวยพรครับ